สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ในวันจันทร์ที่ 6 กันยายน พศ 2564 ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องของโจทย์ปัญหาค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำส่งคุณครูด้วยค่ะ ไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนไปดูคลิปการสอนกันเลยค่ะ
มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรก ตูนขายปลานิลได้ 95 ตัว ขายปลาช่อนได้ 48 ตัว ตูนขายปลานิลได้มากกว่าปลาช่อนกี่ตัวนะคะ อันนี้คือตัวอย่างโจทย์นะคะ สิ่งแรกนะคะที่นักเรียนจะต้องหานะคะ นักเรียนต้องหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก่อน สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือตรงตัวเลขอะค่ะนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ตูนขายปลานิลได้ 95 ตัวนะคะ 95 ตัว นักเรียนก็นะคะ เอามาใส่ข้างล่างนะคะ ในการแสดงวิธีทำนะคะเริ่มเขียนเลย ตูนขายปลานิลได้ตูนขายปลานิลได้นะคะ95 ตัวต่อมาค่ะ ขายปลาช่อนได้ 48 ตัว ขายปลาช่อน ได้48ตัว เขียนตัวเลขให้ตรงหลักกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะสิ่งที่โจทย์ถามคือ ตูนขายปลานิลได้มากกว่า ปลาช่อนกี่ตัว นักเรียนจะต้องทำการวิเคราะห์นะคะว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการบวกหรือการลบ นะคะ ถ้านักเรียนเห็นคำว่ามากกว่านะคะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นในเรื่องของการ ลบนะคะ ตูนขายปลานิลได้มากกว่า ปลาช่อนกี่ตัว ตรงนี้เราต้องมาวิเคราะห์กัน ตูนขายปลานิลได้95ขายปลาช่อนได้48นะคะ สิ่งที่โจทย์เขาอยากจะรู้ก็คือตูนขายปลานิลได้มากกว่าปลาช่อนกี่ตัวก็คือการลบนะคะนักเรียนก็เอาเครื่องหมายลบมาใส่ นะคะเอาเครื่องหมายลบมาใส่ หลังจากนั้น นะคะเราก็มา หาคำตอบคือสิ่งที่โจทย์เขาอยากจะรู้นะคะ ก็เขียนว่าตูน ขาย ปลา นิล ได้ มากกว่า ไม่มากกว่า นี้โจทย์มันยาวนะคะโจทย์มันยาวไม่เป็นไร ตูนขายปลานิลได้มากกว่าปลาช่อนกี่ตัวนะคะ นักเรียนก็จัดการทำการลบกัน นะคะ หน่วยข้างหลังเราต้องใส่นะคะทุกครั้ง จัดการลบกันนะคะครูจะใช้ปากกาแดงนะคะเพื่อที่ว่านักเรียนจะได้เห็น5ลบ8ไม่ได้ตัด5ทิ้งนะคะเอา5ไปใส่ข้างบน นะคะเอา5ไปใส่ข้างบน หลังจากนั้น5นะคะในหลักหน่วยไปขอยืมหลัก10ที่เป็น9 9ให้มา1ค่ะ นะ9ถูกขอยืมไปแล้วนะคะดังนั้นก็จะไม่เหลือเท่าเดิมนะคะ9ถูกขอยืมไป1ก็จะเหลือ8 ทีนี้เราก็จะหา นะคะ ผลลัพธ์กัน หาผลลัพธ์กัน ตีเส้นใต้ตรงนี้นะคะ1เส้น นะข้างล่าง2เส้นตีก่อนได้นะคะ เรามาหาผลกัน หลักหน่วย15ลบด้วย8นะคะกำมือนะคะนับตั้งแต่8ไปหา15 8แล้ว9 10 11 12 13 14 15นะคะ ได้ทั้งหมด7นิ้วนะคะนักเรียนก็เอา7นะคะลงมาใส่ได้เลย ต่อไปค่ะ หลัก10นะคะ8นะคะลบออกซะ4ชูนิ้วขึ้นมา8นิ้วหักออกซะ4ก็จะได้4นะคะนั่นหมายความว่า ตูนขายปลานิลได้มากกว่าปลาช่อนนะคะ47ตัวนะเราได้คำตอบแล้ว47ตัว พอถึงตรงนี้ปั๊บ นะคะ เราก็มาตอบ ตอ บ ตอบนะคะ เสร็จแล้วตีเส้นใต้2เส้น เราก็เอา47นะคะ มาใส่ เขียนเป็นเลขไทย นะคะหน่วย เป็นตัว นะคะหน่วยเป็นตัว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จัดการตีเส้นปิด นะคะข้อที่เราทำให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปการสอนไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ไปหน้าที่34ค่ะ ในหน้าที่34นี้นะคะ จะมีโจทย์ปัญหาอยู่3ข้อ คุณครูจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง1ข้อนะคะ ส่วนข้อที่2และข้อที่3ให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ เราไปทำกันเลย
เมื่อนักเรียนเปิดไปในหน้าที่34แล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีโจทย์อยู่ทั้งหมดอยู่3ข้อนะ เดี๋ยวคุณครูทำให้นักเรียนดูนะคะเป็นตัวอย่างในข้อที่1ในข้อที่1นะคะโจทย์เขาบอกว่าตะกร้าผลไม้ใบหนึ่งมีชมพู่15ผล มีส้ม25ผล ตะกร้าใบนี้มีชมพู่และส้มรวมกันกี่ผลนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือตะกร้าใบ ขอโทษนะคะ ตะกร้าผลไม้ใบหนึ่งมีชมพู่15ผลตรงนี้นะคะให้นักเรียนเอาลงมาเขียนลงในบรรทัดแรกเลยค่ะ ตะกร้า ผลไม้ ใบหนึ่ง มี ชมพู่15ผล นะคะ15ผล นะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต่อมาค่ะบรรทัดที่2มีส้ม25ผล มาเขียนต่อในบรรทัดที่2เลยนะคะ มี ส้ม25นะคะเขียนให้ตรงนะคะ25ผล สองบรรทัดนี้นะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ตะกร้าใบนี้มีชมพู่และส้มรวมกันกี่ผล นะคะ คำว่ารวมกันหมายความว่า นะคะ โจทย์ข้อนี้ เขาให้เราบวกกันนะคะนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายบวกได้เลยค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้เครื่องหมายแล้วนะคะทำการตีเส้นใต้ตรงนี้ตรงเลขนะคะ1เส้น ต่อมาค่ะเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ตะกร้าใบนี้มีชมพู่และส้มรวมกันกี่ผลนะคะเขียนต่อมาบรรทัดที่3นะคะ ตะกร้า ใบ นี้ มี ชมพู่ และ ส้ม รวมกัน นะคะ คำว่ากี่ผลเราไม่ต้องเขียนนะคะเพราะว่าเราจะหาคำตอบแล้วนะ หน่วยเป็นผล อ่ะทีนี้เราก็มาหาคำตอบกัน บวกกันในหลักหน่วยก่อน5บวก5เป็น10นะคะ5บวก5ได้10ใส่0ทด1หลังจากนั้นนะคะเราก็มาบวกกันในหลัก10 1บวก2ได้3ทดอีก1เป็น4นะคะเอา4มาใส่นั่นหมายความว่าตะกร้าใบนี้มีชมพู่และส้มรวมกันทั้งหมด40ผลนะคะตีเส้นใต้2เส้น หลังจากนั้นบรรทัดสุดท้ายคือตอบ ตอบตอบนะคะ ตีเส้นใต้2เส้น40นะคะเอามาใส่นะคะเขียนเป็นเลขไทย40นะคะหน่วยเป็นผล เรียบร้อยแล้วนะคะข้อนี้ส่วนข้อที่2และข้อที่3นะคะ ให้นักเรียนนะคะลองฝึกทำเองนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะลงในไลน์ของกลุ่มห้องนะคะ
ก่อนจบคลิปการสอนในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนตรวจดูงานของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ที่จะทำการถ่ายรูปส่งไปในไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิป การสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ